ป้าดผู้ใดจีหนังเข้มเนี่ย ผู้ใดจีหนังเข้มเนี่ย หนังเข้มที่พี่น้องเพิ่นซื้อให้มื้อน่ะเนาะนี่เนาะ ทีมงานเฮากำลังกินข้าวเช้านะครับทีมงานหมอลำหนูปานวิเศษศิลป์อ้าวสวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้องครับบ่เช้าแล้วล่ะสวยแล้วล่ะจีหนังเข้ม เบิดแล้วเบิดแล้ว แต่ว่าหนังจานลอยยังหลายอยู่เด้อเออ หนังจานลอยยังหลายอยู่ นะครับแต่ว่าอันอยู่นี่เบิดแล้วอยู่นี่เพิ่นพากันจีกินเบิดแล้ว นะครับ ขอบคุณพี่น้องป้องไป ที่สนับสนุนซื้อหนังเข้มให้ทีมงาน ปลาแดกบองเฮาครับ ปลาแดกบองกับบ่แม่นเบิดละติเหลือแต่ปลาแดกตอนนี่
แล้วจะไปเด็ก
ปุกหนึ่งสองปุก นะครับขอบคุณ เอฟ ซี เพิ่นซื้อไว้ให้ในครัวเฮาปลาแดกตอนยังอยู่แต่ว่าปลาแดกบองเบิดแล้ว เมื่อนั้นจักปุกบุนี่โอ้ข้าวเดียวเนาะปลาแดกบองเนาะขายดีครับ
อร่อยมากค่ะ
จ้าอู้ตำบักหุ่ง จีหนังเข้มกับบ่เอิ้นกันแน่บ่ได้ไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเถอะเพิ่นซื้อให้อีกซั่นเด้ ผู้ใดล่ะเป็นคนจี
เอามาเอามาเอามาไปกี้ไม่
เอาไปจีไหมติโอ้ยถ้าถ้าพี่น้องซื้อให้ก่อน <laughs> พี่น้องเอ้ยซื้อให้คอนว้อยกินได้เด้อทีมงานคอนว้อยเฮาจีหนังกิน เบิดแล้วเด้หนังมัดหนึ่ง อืมทางนี้กำลังกินข้าวกินน้ำ
หาผ้าเขา
หาพระเขาเอาเอาเอา เมื่อนี้อากาศดี
ให้น้ำกิน
อากาศดีฝนตก แต่อันเมื่อคืนแล้วมันเลยอากาศดีนี่พี่น้องครับจีหนัง หนังจานลอยก็ยังหลายอยู่ อยู่ในรถนะครับแต่พี่น้อง <coughs> ขอโทษขอไป <coughs> เตือพี่น้อง สนับสนุนให้นะครับ ไปเดี๋ยว ไปเอา ของลงจากรถก่อนมานี่ พ่อกินข้าวแล้วบ่พ่อ เขาเจ้าจีหนัง <laughs> ยำบ่ได้แล้วนะพ่อเนาะ <laughs> อ้อมใส่ผักขี้เหล็กเท่านั้นแล้ว <laughs> อีพ่อกินข้าวแล้ว ว่าไงเสร็จหรือยังเรา เพิ่นเพิ่นไปจักโมงก่อน
ก่อนสิบโมงอ่ะ
ก่อนสิบโมงเหรองานเพิ่นเริ่มจักโมง
เริ่มประมาณเที่ยงแต่ว่าถ้าไปสายกว่านั้นแน่จังหน่อยก็ได้ดอก
เออเอาบ่
เอาไปประมาณสิบโมงนิดๆก็ได้ดอก
จ้า บ่มีปัญหาว่าแต่แต่งตัวแล้วไปรถ
ก็นี่ล่ะก็แต่งแล้วเลยล่ะ
เดี๋ยวสิขนของลงจากรถก่อนของหลาย ไปเตรียมของก่อนนะทางกันนะโอเคกินเลยค่ะ เอาเดี๋ยวทีมงานวันนี้นะครับจะมีงานพิเศษงานรับจอบงานเกษียณเพิ่นเอาพระเอกนางเอกไปครับทีม ตลกสองสามคน มักแพนด้า <laughs>
แม่เอิ้นผู้ใดแม่
อาจารย์ร้อยเกษียณไปกับอาจารย์
เขาไปกันแล้วมั้ง
ไปกับอ่าวสูงเพิ่น
เอาไปแล้วแต่ใครพูดออกไปแล้วเตี๋ย ไปแล้วจ้า
พระเอกวุฒิไปแล้ว ไม่เห็นรถแล้ว เขาจะไปก่อนละติ
แก้วไปเพื่อนเราก็ถ่ายเจ้า
ผมว่า อาบน้ำแล้วออกมาพี่ ไปรีหยังอยู่หัน
มันมันว่าไปบ่แม่ ไปพ่อแม่ลอยไปพ่อแม่ลอย
เต้พุ่นทีมงานพระเอกนางเอกก็สิไปน้ำผมอยู่ผมจะขนของลงจากรถก่อนนี่ มันนั่นมันจังบ่กีดเพิ่น มีหยังแน่บุนี่พุ่นน่ะหนังเข้มก็ยังเป็นกล้องผุนตัวนี้ <laughs> หนังเข้มข่อยพี่น้องหนังเข้มเลยนี่ เออเสียวเสียผ้าหน้าเพียลงไว้ก่อน ยานมันกีดทีมงานถังน้ำแข็งบ่ลงก็ได้ดอก ปลาแดกบองก็ย่างปลาแดกตอนก็ย่างหนังเข้มก็ย่างพี่น้อง อืมพุ่นปลาแดกบองก็ย่างบักหลายปุกนึง นะครับ ฝากพี่น้องป้องไปในเด้อผู้ใด อยากสนับสนุนทีมงานหมอลำหนูพานวิเศษศิลป์ นะครับพระเอกนางเอกทีมแดนเซอร์ทีมคอนวอย นะครับสามารถซื้อให้ทีมงานได้หรือว่าพี่น้องอยากสั่งไปกินเองก็ได้ นะครับนี่ปลาแดก อันนี้ปลาแดกตอนครับตัวนี้ พี่น้องสั่งไปกินเองผมก็ส่งให้ได้ปลาแดกตอนเหลืออยู่หาปุก ปลาแดกตอนนี่ยังอยู่หากระปุก หนังเข้มยังหลายอยู่ ตัวนี้ก็ยัง นี่นะครับหนังเข้ม ก็หลายมัดอยู่แต่ว่าก็เอาใส่ถังไว้นี่ละย่านฝนห้ำมัน ก็เลยบ่กล้าเอาลง อืม โอ้ไปใส่เนาะหันเนาะ ขนของไปใส่เนี่ย
ขนของไปส่ง แม่พญาครับ
โอ้ แม่พญาก็เตรียมตัวไปน้ำกัน จวดจาดฟาดบึ้ม อืมเอา ที่พ่อหนูเรากินข้าวแล้วเราก็นั่งอยู่น้ำลูกน้ำหลานนี่แหละพี่น้องนะครับนี่ พ่อหนูนะครับพ่อผู้ที่ก่อตั้งหมอลำหนูบานวิเศษศิลป์นะครับคุณพ่อยังสุขภาพแข็งแรงนะครับเป็นนมโพมไส้ของลูกของหลาน ผมโพมไส้ของลูกของเต้า อาจารย์เอาตีกำลังสิแก่เพลงพ่อได้กินข้าวไป น้องกินอยู่ขั้วบนเด้ออาจารย์ไม่ยังอาหารโว้ย มาได้ใส่บัตรเนี่ย
เจ้าพ่อ
เตรียมพร้อม คอยสิขนโลกของโลกเจ้าขนของมาโอเค
ภาษายองไม่เห็นไหม
เอาข่อยพี่มากินเขาอยู่ไปไปกินเขาก่อนเอาว่างไว้ก่อนเดี๋ยวข่อยขนของลงจังเสียวขึ้นรถเอาว่างไว้เก้าอี้นั่น กินเขาก่อน หากินเขากินน้ำก่อนตัว อาบน้ำไปนี่
อาบแล้ว
โอเคสัน นึกว่าสิไปกับพ่อตายสันติ
ว่าว่าว่า
อ่า <laughs> ไปหากินเขาก่อนไป
ก็ตาเอาจากของมรดกแล้ว
นี่เขากำลังกินเขาอยู่นี่ทีมคอนวอยกำลังกินเขาอยู่ไปจีหนังเข้มแน่
โอ้
ออมไก่แน่แกงบุญเสียนแน่อยู่หัน
เอาไก่ใช่ไหม
ออมไก่ใส่กระทะ <laughs> พ่อใจไป ไปเดี๋ยวก็ขนของลงแป๊บเดียว อ่ะโอเคเก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วเอ้าแม่บัวคำไปไหนครับ
อันนี้กลับบ้านก่อนค่ะ
เอาเหรอ
กลับก่อน
แม่บัวคำจะกลับบ้าน
อืมกลับบ้านพุ่นละ
ไปทำอะไร
มีธุระก็เลยกลับซะก่อนเดี๋ยวจังสิตั้งหลักมาใหม่
อ๋อครับ อันนี้จะพากันไปงานเกษียณก็เลยขนของลงจากรถในทีมงานเพิ่นสิไปนำ
เออ อืม
เอาผู้
อ่าโชคดีมันมัน
ผู้กลับบ้านก็เดินทางตลอดปลอดภัยบ่ไกลหรอกเนาะ
มันมันบ่ไกล
บ้านบ้านแม่อยู่
บ้านไผ
บ้านไผ่ นะครับเอากลับน้ำกันนี่ติ
นี่ล่ะ
โอ้กลับน้ำเอกเพื่อนเพื่อน เอาโอเค เอาผู้ซ้อมอยู่กับซ้อมท่า ผู้เมื่อบ้านก็ทำธุรกิจส่วนตัว นะครับ อาจารย์นักดนตรีกินข้าวกินน้ำแล้วก็จะได้ซ้อมเอาถือมาหยังไม่นะ
เอา ถือกันมา
กัดมากัดมากัด
เออ กันมาถาม
ว้ายโอ้โหว้าวว้าว
ไม่ตายแล้วไปเลยเพื่อนแม่เดี๋ยว
เออไปกับเฮากระทานักเอกหนุ่มนิ่มครับทาอันพระเอกเกษมนี่ดิ
ไปกันเดี๋ยว
แม่นเพิ่นก็สิไปน้ำเมานี่ล่ะไปน้ำกัน โต๊ะตึงข่อยกำลังดัง
เอาไปได้ให้มาขึ้นจะไรใหญ่
ให้ยัง
ขึ้นยังไงมาขึ้น
ให้ใส่ไปอ๋อจะคว้างได้ยินมาแต่ใส่อีก
ไอ้แก้ว
ไอ้แก้วไอ้แก้วพุ่น
หอมแก้มก่อนเนี่ย
ไปเร็วๆไปหอมแก้มก่อน นะแม่ หอมแก้มใส่คลิปอันนี้นี่โอ้ญาติเมียเห็น
โอ้
บ่กล้ามา
ยคนยานเมีย
บ่กล้าบ่กล้ามาญาติเมียเห็น
คนยานเมียก็ไปไกลๆ
เออเห็นบ่
มีมีคนมีบางคนนอกแก่เขาแล้ว
ขันญาติเมียไปไกลๆว่าซั่นแล้วว่า ผู้สาวขอหอมแก้มมาเขาหอมญาติเมียเห็นในคลิป
เฮ้ยผู้สาวเนี่ยเขาเนาะ
แต่
เออ
เว้ยบอกไปตัวแล้วบาปก็เจ้า ผู้สาวขอหอมแก้มจะคือเล่นตัวแท้เอาเจ้าคือรอแท้
ลงมานี่สิ
ผู้รอไง
อะไร
เจ้าคือรอแท้ผู้บ่าวผู้สาวขอหอมแก้ม
เออธรรมดาละ
ทำไมเรียกลงมา
เดินทางปลอดภัยครับ
เอิ้นน่ะ
ครับผม
เร็วๆลงมา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อะไรกับพี่เจ้าของแล้วเขาจองมาแล้ว
เฮ้ย
ไม่ได้แหกหรอกลูก
มามา เอาลงให้แล้ว สองคนนี่แม่นบ่เฮา โอเคโอ้เอารองเท้าออกมาให้ก้อยหน่อยเพราะว่าจะเปลี่ยนก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย ไปงานเกษียณ
อย่าลืมนะคำสั่ง ข้าวต้มมัด
ถ้ามีถ้ามีข้าวต้มมัด
จะมี
โอ้ยงานเกษียณก็สิมีข้าวต้มมัดอยู่ติแม่
เอาจะอย่าไปพูด
โอ้ข้าวต้มพระขวัญข้าวต้มพระขวัญ โอ้ย
เอ้ยสั่งเอาเนี้ยอื่นมาป่าเอาต้มมัดด้วย
ข้าวต้มมัด
ไม่อยากให้ลงทุนมาก
เอาอัน
ได้ค่ะแม่เดี๋ยวเอามาฝาก
โต๊ะจีนสิมีข้าวต้มมัดอยู่ไหน เอาจ้า
ส่วนท่าอาท่าอาท่าท่าที่หนึ่งทำยังไง
ไม่ยังมาเลย
ท่าที่หนึ่งทำยังไง
โอ้อันแดนเซอร์ตัวตึงคอยอ่ะ
เร็วๆท่าที่หนึ่ง
เจ้าซ้อมเป็นพิเศษและติดแดนเซอร์ตัวตึงเนี่ย
ต้องซ้อมพิเศษ
โอ้คัดเป็นพิเศษ
ท่าที่หนึ่งอะไรเร็ว
แดนเซอร์ตัวตึงประจำทีมงานหนูบานวิเศษศิลป์
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ท่าที่หนึ่งวางโทรศัพท์
อะไร
ครับ
เกิดมายัง
ท่าที่หนึ่ง
ที่เกิดมายัง
เอามาใส่ปากคน เอามาใส่ตัว
อ่ะ
เขาสิไปแล้วเสียใส่ข่อยอีแต้ไปนี่บ่ให้เกียรติเพิ่นเอาใส่เกลือโบกนะแม่เนาะ
ที่สองเออ
จักไม่ได้ก็ไม่ได้เกิดบุญ
เกลือบูดใส่ไปหยังบ่ได้ไปหาปลาควัน
ติดซ้ายก่อนสิ
ช่างเลยเนาะ พูดมันก็สอบอยู่เห็นบ่พุ่น เอา
เฮ้ย
ซ้อมมันไม่ได้อัน
เตะขวาเออเตะขวาก่อนเออนั่นแหละเตะขวา
ให้มันท่านหมู่เด้อ แดนเซอร์ตัวถึงมาไหมเนี่ย
ขาสี่
อ่ะโอเคพี่น้องคลิปนี้ขออนุญาตบาดคำเอาสำนีก่อนเด้อนะครับจะได้เดินทางไปงานรับจอบพิเศษมื้อนี้ไปงานนั้น เกษียณนะครับช่วงนี้จะเป็นงานเกษียณผู้ใดอยากได้ทีมงานเฮาเป็นแบบมินิเนาะไปซอยการซอยงานช่วงนี้งานเกษียณหลายหรือว่าจะเป็นงานต่างๆนานางานขึ้นบ้านใหม่ขึ้นบ้านเก่าหรือว่า
แม่นครับ
เอาผัวเอาเมียสามารถติดต่อได้นะครับ
บ่แม่นไก่ตายหมาเหย้า <laughs> ไก่ตายหมาเหย้าเป็ดป่วยรับเบิดครับ
ระเบิด อืม นะครับทีมพระเอกนางเอกนะครับทีมของหมอลำโนบาลวิเศษศิลป์เราจัดเป็นชุดมินิไปได้นะครับอาจารย์นักดนตรีหรือสมัครแบบดนตรีสดหรือสมัครเป็นอิเล็กโทรนได้เบิดนะครับพี่น้องเนาะเอาติดต่อมาได้ผ่านจานลอยนี่ก็ได้นะครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับคลิปนี้ขอบคุณครับ